Using Low-Level Light Therapy by Continuous Wave and Pulsed Wave Through Dry Scalp to Treat Alzheimer's Disease รู้ไหมคะว่าปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นทุกๆ 3 วินาที 1 ใน 3 ของผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมตายเพราะโรคอัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆ ปีทั่วโลก จำนวนผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในประเทศไทยในปีคศ 2030 คาดการณ์ว่าจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 12 ล้านคน และมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 70 ล้านบาทต่อปี โรคอัลไซเมอร์คืออะไร โรคอัลไซเมอร์เกิดจากโปรตีนที่ชื่อว่า plaque protein ก่อให้เกิดอาการเสื่อมของเซลล์ประสาท ซึ่งโปรตีนนี้ทำให้เซลล์ประสาทเกิดการตายและแสดงอาการของการสูญเสียความทรงจำ พลาคโปรตีนเกิดจากการสะสมตัวของโปรตีนที่ชื่อว่าเบต้าอะไมลอยด์เป็นจุดเริ่มต้นของการเหนี่ยวนำให้เซลล์ประสาทเกิดการบาดเจ็บและตายในที่สุด ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์มีทั้งพันธุกรรม เพศ และสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการใดสามารถรักษาโรคอัลไซเมอร์หายขาดได้ งานวิจัยนี้ขอนำเสนอแพทย์ทางเลือก โดยการรักษาโดยการบำบัดด้วยแสงกำลังต่ำ การบำบัดด้วยแสงกำลังต่ำ คือการฉายแสงที่ช่วงความยาวคลื่นแสงสีแดงและแสง Near Infrared Light ซึ่งมีผลในการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาททำให้เกิดการแบ่งเซลล์เพิ่มขึ้นและสร้างพลังงานเพิ่มขึ้น โดยช่วงแสงนี้มีความสามารถในการทะลุผ่านผิวหนังและกะโหลกกระดูกของมนุษย์ โดยไม่ก่อเกิดอาการบาดเจ็บ เป็นความยาวคลื่นที่สามารถกระตุ้นเซลล์ประสาทได้ โดยทีมวิจัยได้ทำการออกแบบแผงไฟ LED ให้มีความเหมาะสมในการฉายกับกะโหลกศีรษะบริเวณ temporal bone เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีความหนาของกะโหลกน้อยที่สุด ซึ่งมีความเหมาะสมในการนำมาประยุกต์ใช้ในการฉายแสงผ่านกะโหลกศีรษะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมอง งานวิจัยนี้ได้ทำการศึกษาการฉายแสงที่โหมด Continuous และโหมด Pulse Wave หรือการฉายแสงแบบต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่อง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการฉายแสงที่ค่าเฉลี่ยกำลังไฟฟ้าเท่ากันนั้น การฉายแสงในแบบไม่ต่อเนื่องจะมีเวลาเปิดปิดที่ทำให้อุณหภูมิของผิวหนังไม่เพิ่มขึ้น จึงไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังมนุษย์ โดยพบว่าพลังงานที่เหมาะสมต่อการฉายแสงที่ความยาวคลื่น 810 นาโนเมตรนั้น อยู่ที่ประมาณ 3 จูลต่อตารางเซนติเมตร โดยกำหนดระยะเวลาฉาย 10 นาทีต่อวันจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาทได้ ผลการทดสอบประสิทธิภาพการบำบัดด้วยแสงในแบบจำลองเซลล์ประสาทที่ได้รับการบาดเจ็บด้วยโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์แสดงให้เห็นว่าเซลล์ประสาทที่ได้รับการฉายแสงทั้ง Red Light และ NIR Light นั้น สามารถเพิ่มการมีชีวิตรอดของเซลล์ได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยแสงที่ช่วงความยาวคลื่นดังกล่าวได้รับการรองรับความปลอดภัยในการนำมาใช้กับมนุษย์จากองค์กรอนามัยโลก ซึ่งแสงนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับโรคสมองเสื่อมได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ก่อเกิดอาการบาดเจ็บ